ดูสิว่าเบรกเกอร์นี้ปิดไม่ลง ฉันใช้ไม้ค้ำแบบนี้ได้ไหม
โอ้โห คุณนี่จริงๆ เป็นคนซื่อบื้อ มันอันตรายมาก ฉันจะวัดให้ดู สายไฟมีไฟฟ้าไฟสีแดงและเขียวจะสว่างพร้อมกัน สายกลางจะสว่างแค่ไฟสีเขียว เบรกเกอร์นี้ใช้ได้ดี หรือจะเป็นที่สายมีปัญหา ถอดออกมา มันเหมือนกับการตรวจสอบด้วยมัลติมิเตอร์ จับที่ปลายสาย ใช้ปากกาวัดไฟแตะเข้าไป ถ้าไฟสีเขียวสว่างแสดงว่าสายมีวงจร ใช้งานได้ มาดูสายสีเหลืองนี้ สายสีเหลืองก็ใช้ได้ มาดูสายสีฟ้านี้ สายสีฟ้าก็ไม่มีปัญหา มาดูสายสีดำนี้ ดูสิสายสีดำทำไมไม่มีการตอบสนอง แสดงว่าสายสีดำขาดที่ไหนสักแห่ง ฉันจะกดไปที่สายไฟเพื่อหาจุดขาด เพียงแค่วางปากกาวัดไฟบนฉนวนสาย ตามไฟแสดงสีเขียว ไล่ลงไป ไม่ต้องลอกฉนวน ไม่ต้องลอกสาย สะดวกมาก จุดที่ไฟดับคือจุดขาด ไล่ขึ้นไปยังสว่าง พอถึงตรงนี้ไฟดับ แสดงว่านั่นคือจุดขาด หลังจากติดตั้งเสร็จ เปลี่ยนแหล่งจ่ายไฟ ใช้มีดกรีดดู ฉนวนสายที่หนาเกินไป ดูสิสายสีดำขาดที่นี่ หัวไขควงนี้ ยังเป็นวัสดุเหล็กกล้า ขันน็อตยังไงก็ไม่เสียหาย
การตรวจซ่อมและตรวจสอบวงจร สามารถมีปากกาไฟฟ้าทดสอบแบบแรงบิดสูงนี้ได้ มีทั้งแบบแฉกและแบบแบน เมื่อใช้ตรวจสอบสายไฟ ไฟแดงและเขียวจะสว่างพร้อมกัน ทำให้เห็นชัดเจน เมื่อใช้ตรวจสอบสายกลาง ไฟจะสว่างแค่สีเขียว สายไฟที่ถอดออก ใช้โดยไม่ต้องจ่ายไฟก็สามารถตรวจสอบการเชื่อมต่อของสายได้ ดูสายไฟนี้ต่อที่ปลายทั้งสอง ดูสิไฟสว่าง แสดงว่าสายไฟนี้ใช้งานได้ มาดูสายไฟนี้ ต่อที่ปลายทั้งสอง ยังไงก็ไม่สว่าง แสดงว่าสายไฟนี้มีจุดขาด เมื่อใช้ไม่ต้องลอกสาย ยังสามารถหาจุดขาดของสายได้ ใช้โดยวางแนบกับสาย ดูสิไฟสีเขียวสว่าง ไล่ตามสายไปเรื่อยๆ ดูสิไฟดับ แสดงว่าจุดขาดอยู่ตรงนี้ การตรวจซ่อมและตรวจสอบวงจร ใช้ปากกาไฟฟ้าทดสอบแบบแรงบิดสูงนี้สะดวกมาก
หากคุณใช้ปากกาวัดไฟธรรมดามา 10 ปี ปากกาไฟฟ้าอัจฉริยะนี้คุณควรลองใช้จริงๆ เมื่อคุณใช้มันตรวจสอบสายไฟ ไฟที่สว่างนี้คุณแทบมองไม่เห็น มาดูปากกาวัดไฟนี้สิ เมื่อสัมผัสสายไฟหรือจุดที่มีไฟ ไฟแดงและเขียวสว่างพร้อมกัน เห็นได้ชัดเจนมาก และสายกลางและสายดิน ก็สามารถตรวจสอบได้ ถ้าต่อได้จะสว่างไฟสีเขียว ถ้าต่อไม่ได้ไฟจะไม่สว่าง สายไฟธรรมดา ไม่ต้องจ่ายไฟ ต่อที่ปลายทั้งสองและไฟสว่าง แสดงว่าสายทั้งหมดใช้งานได้ สายไฟในผนังต่างๆ สายไฟในเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่ต้องทุบ ต่อที่ปลายทั้งสองของผนัง ถ้าไม่มีการตอบสนอง แสดงว่าสายไฟที่คุณตรวจสอบ มีจุดขาด ถือมัน ยังสามารถวางแนบกับฉนวนสาย จากด้านบนลงล่าง เดินไปดูไฟแสดง เดินเดินเดิน ไฟดับไฟสว่าง เดินมาถึงตรงนี้ ไฟดับแสดงว่าจุดขาด อยู่ที่ตำแหน่งนี้ เมื่อเชื่อมไฟเพียงแค่ต่อเข้าก็ใช้ได้แล้ว หาง่ายมาก และหัวไขควงนี้ มีทั้งแบบแบนและแบบแฉก เป็นทั้งปากกาวัดไฟ ยังสามารถใช้เป็นไขควงได้ ปลอดภัยมาก